เตือนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟองออกกอเราอบอ้าวตังละมองไปบนฟ้าไกลสุดหัวใจสุดสายตามีแต่เราดวงจันล่องลอยและมองความรักหายกันขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉันสุดหัวใจ ากนี้ไปไมีแต่เธอฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ต้อง้าจะเ,เป็นฉันไรแต่ฉันแต่ฉัน,ฉน,ฉนกูรู้หัวใจของฉันจะมเพียงเธอรักพิงเธอ โอ้ก็เธอเลยนะรักที่ห่วงใยใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าทำลาหมูดาจะไม่มีความเหงาเข้ามากล,งกลาุงไกรเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ Hello?